บอกไว้นะคะว่าช่วงนี้เนี่ยฝุ่นเอยมลภาวะพิษเอยแล้วก็ PM 2.5 กลับมาอีกแล้วค่ะ ไม่ได้ว่าแค่สำหรับการหายใจเข้าไปอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าพอฝุ่นมันคลุ้งอยู่ในอากาศแบบนี้เนี่ยผิวเอยเครื่องสำอางเอยผิวหน้าเนี่ยเป็นเหตุหนึ่งเลยนะ ที่หลายๆคนเป็นคนแบบผิวแพ้ง่าย ก็จะเกิดอาการขึ้นมานะคะ โดยเฉพาะถ้าเราทำความสะอาดไม่ดีพอในช่วงแบบนี้เนี่ยก็อาจจะเกิดกลายเป็นสิวได้อีกต่างหาก แต่ว่าวันนี้ค่ะเรามีผู้ใช้จริงแล้วเขาก็มาการันตีนะคะ ว่าเขามีเคล็ดลับดีๆในการทำความสะอาดผิวหน้ามาฝากกัน กับคุณเนสสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวั
ะ
สวัสดีค่ะพี่กอล์ฟสวัสดีคุณผู้
สดีครับ
ช่วงนี้ฝุ่นเยอะมากเลยค่ะ
ชมค่ะ ฝุ่นเยอะ
เออ
คนที่เป็นภูมิแพ้หลายๆ
อะไรเนี่ย
ใช่
คนผิวแพ้ง่ายจะ
ถูก
คันและ
แล้วมันเห่อะเนาะมันจะเป็นเหมือนลักษณะการแพ้ผิวตัวเองอ่ะพี่
ใช่
อื
ใช่ค่ะ
ก๊อฟ
ม
แล้วบางทีนะเหงื่อเอยหรือว่าฝุ่นเนี่ยมันทำให้เราอ่ะอย่างใส่แมสใช่ไหมคะสิวก็จะขึ้นเยอะแล้วบางคนเนี่ยพอสิวเสร็จบีบเสร็จเป็นรอย
ครับ อืม
ก็จะมีปัญหาต่างๆ
อืม
อย่างตัวเนสเนี่ยต้องบอกเลยคุณผู้ชม สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ในการดูแลผิวหน้า ดูแลให้เราเนี่ยมีผิวหน้าที่มั่นใจ เนสบอกเลยว่าสิ่งที่หลาย
ฮะ
ๆ คนมองข้ามคือการทำความสะอาด
จ้ะ
ค่ะ
ซึ่งพอมองเรื่องการทำความสะอาดบางคนบอกโอ๊ยก็ล้างทุกวันนี่นาแล้วมันไม่สะอาดเหรอ
โอ้ อืม
นี่โดยเฉพาะผู้ชายล้างน้ำเปล่า
เนสต้องบอก ใช่ อันนั้นเนี่ยน่ากลัวมากจริง
ไม่ใช้โฟมไม่เช็ดหน้าก่อน
ๆมันอุดตันนะพี่ก๊อฟ
เดี๋ยวโทษนะครับ
จริง
ไขมันใต้ผิว
จังหวะไหนที่ทำให้คุณมารวมตัวกันแล้วมาว่าผมเนี่ยผมกำลังสนใจนี่ไงบีล่าเนี่ยบี
ค่ะ ใช่ไหมคะใช
ดีแล้ว
ล่าเนี่ย
่ใช่ Bela and
ดีแล้วที่ ต้อง
ได้ข่าวว่า
Claire
สนใจ
ดังมากใช้ดีมากอ่ะ
ใช่ตัวนี้ดีมากอย่างที่เรา
เออ
เออ
เกริ่นไปอย่างที่บอกนะคะพี่ก๊อฟคือเราต้องการจะบอกไม่ว่าจะเป็นอย่างที่น้องออนบอกผู้ชายเอยหรือว่าผู้หญิงเองที่ล้างหน้าทุกวันแต่คุณแต่งหน้า
ครับ
อืม
หรือคุณออกไปเจอคุณต้องเจอฝุ่นเจอควันเจอสิ่งต่างๆที่มาสะสม
ฮะ
เกิดอะไรขึ้นมันจะทำให้หนึ่งเลยนะเนบอกเลยว่าหน้าคุณจะไม่ได้รับการบำรุงจากอะไรก็ตามที่คุณใช้สองเลยคือ
อ่า
คุณจะเจอหน้าแบบเนสแบบนี้ค่ะ คือปัญหาหน้าที่มันสะสมพี่ก๊อฟ
โอ้โห
เมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยรู้ตัวว่าฉันล้างหน้าเช้าเย็นเช้าเย็นไม่สะอาดอืมอ่ะ
เดี๋ยวโทษนะ คือคนหน้ามันใช้ดีมากเลยใช่ไหม
ใช้ดีมาก
พี่หน้ามันพี่หน้ามัน
หน้ามาใช้ดีเลยพี่ก๊อฟ
โอ้ยเหรอ
และ
เออ
ง่ายกว่านั้นก็คือบางคนที่บอกว่าเป็นคนหน้าแห้งอย่างตัวเนสหรือหลาย
เออ
ๆ คนที่บอกว่าเอ้ยใช้ประมาณนี้ไม่กลัวแห้งเนสจะ
ฮะ
ออนผิวแห้ง
บอกเลยเป็นคนผิวแห้งใช่ไหมคะทุกคนที่ผิวแห้งไม่ต้องกลัวเพราะว่าอย่างตัวเนสผิวแห้งหนักมาก
ค่ะ
ใช้ได้ทุกผิวเลย
ใช้ได้ทุกผิวเพราะอะไรเดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะคะ
ว้าว
แต่เมื่อกี้ขอขยี้รูปอีกนิดนึง คุณผู้ชมอาจจะสังเกตเห็นใครมีปัญหาคล้ายๆกันนะคะ
ครับ
เริ่มมีแบบเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรสิวอุดตัน
อ่า
เนาะสิวผดแล้วเนี่ยมันสะสมรวมกันเห็นปะ
แล้วมัน
ฮะ
มัน
กลายเป็นสิวเม็ดใหญ
อักเสบใช่มันกลายเป็นสิวอักเสบพี่ก๊อฟ
่
ครับ
ซึ่งเนบอกเลยนะคะ นี่คือหนึ่งสิ่งที่การันตีว่าคุณล้างหน้าไม่สะอาด
อ๋
อ๋อ
สองก็คือคุณดูแลไม่ถูกวิธี
อ อ่า
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ 3 คุณบำรุงไม่ถึงนะคะ
ครับ
แล้ววันนี้เนจะมาแนะนำตัวนี้เลย ซึ่งเป็นตัวที่เนค้นหามานานมากแล้วบอกเลยคุณผู้ชม ชอบมาก ๆ นี่คือโฟมล้างหน้านะคะ Bela and Claire Soothing Foam Mousse ซึ่งตัวนี้ดียังไง
ครับ อืม
มันจะเป็นการล้างหน้าที่เป็นเหมือนปฏิวัติวงการเลย
ยังไงอะ
นะคะ ง่าย ๆ เลยคือ 1 ล้างสะอาดจริง ๆ สะอาดหมดจด
ฮะ
สะอาดแม้กระทั่งการอุดตันของเหงื่อไคลแบคทีเรียต่างๆ
อืม
หรือการแต่งหน้าทุกวัน
อุ๊ยดีมาก
นะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ตัวนี้เขามีการบำรุงในตัวด้วยนะคะที่สำคัญสุดเนื้อโฟมค่ะเดี๋ยวนี้จะ
อืม
test ให้ดูหลังจากนี้
ฮะ
มันจะเป็นเนื้อเหมือนมูสอะพี่ก๊อฟคือเนื้อมูสเนี่ย
เอ อ มันจะนุ่มเป็นพิเศษ
ถูกมันจะมาอุ้ยนี่เก่งมากเลยอะ
เออ เอาแน่นอน
ใช่
ผมสายขนมหวาน
อันแน่
คนละมูดคนละมูด
ปกติมูสมันนุ่มใช่ไหมอ๋อเข้าใจแล้วมูสที่มันเหมือนวิปครีม
เอาคนละมูสกันครับ เออมันจะนุ่ม
ใช่อันนี้คือมันจะนุ่มมากกว่าสบู่มันจะนุ่มมากกว่าโฟมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ระคายเคือง
ๆเออ
อ๋
หน้าเพราะฉะนั้นไม่ระคาย
อ๋อ
อ
เคืองมันจะไม่ทำให้เกิดสิวหรือการที่แบบหน้าเรามีปัญหาผิวนะคะนอกจากนี้แล้วเวลาใช้ไม่แห้งเลยนะคะ
ครับ
อืม
ซึ่งวันนี้ก่อนอื่นแนะนำนิดนึงว่าตัวนี้มีสารสกัดเรียกว่าเป็นนวัตกรรมคุณผู้ชมทำไมตัวนี้ถึงดีเวลาที่คุณใช้ใบหน้าคุณถึงสว่างกระจ่างใสขึ้นสิวดีขึ้นหรือหน้าดูแบบผ่องขึ้นหรือรับการบำรุงแล้วดีขึ้น
อืม ครับ เออ
นะคะเพราะว่าตัวนี้เรามีนวัตกรรมเป็น micellar เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีจากอิตาลีเลย
ว้าว
เป็นเทคโนโลยีนะคะที่เรานำเข้าที่สำคัญสุดคุณผู้ชมเขาจะไปช่วยในเรื่องของการล้างเครื่องสำอางล้างสิ่งสกปรกแม้กระทั่งการอุดตันของเครื่องสำอางเล็กๆเลยนะได้หมดจดและล้ำลึกที่สุดนะคะนอกจากนี้เราจะมีเปลือกต้นหลิวแล้วก็ใบมิ้นท์จากญี่ปุ่น
ครับ อืม ว้าว
ซึ่ง 2ตัวนี้นะคะหลักๆคุณผู้ชมลดการอักเสบของสิวแล้วก็ป้องกันการเกิดสิวต่างๆนะคะ
ฮะ
นอกจากนี้นะคะยังมีเรื่องของใบแมกโนเลียค่ะซึ่งตัวนี้เรานำเข้าจากเกาหลีเลย
ว้าว
ถามว่าดียังไงคุณผู้ชมเก็บกักความชุ่มชื้น
ครับ
นี่แหละคือคำตอบนะคะว่าเวลาคุณใช้ไปไม่แห้งแล้วหน้าคุณจะมีความแบบ
อืม
เขาเรียกอะไรเหมือนกักเก็บน้ำอ่ะ
อ่
มันจะ
คือไม่
า
นุ่ม
คือหลังจากล้างเสร็จไม่แห้งตึงแบบไม่เอียดเอียด
ค่ะ ไม่แห้งตึง
หน้า
ใช่ไหมคะอ่
ถูกในขณะเดียวกัน
ฉ่ำหน้าฉ่ำ
า
มีความฉ่ำวาวดูชุ่มชื้น
ฉ่ำวาว
อ๋อ
ขึ้นแล้วก็ยังมีชาเอมโรสแมรี่หวงฉินนะคะแล้วก็มีผักไผ่ญี่ปุ่นซึ่ง
ครับ
ทั้งหมดนี้เป็นสารสกัดธรรมชาติหมดเลย
โอ้ดี
ยังไม่พอพี่ก๊อฟใครบอกผิวแพ้ง่าย
เออ
ฮะ
อย่างตัวเนส
ออนเห็นง่าย
แพ้ง่ายเหมือนกันใช่ไหม
พวกซิลิโคนพาราเบนออนต้องเช็คก่อนไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย อันนี้ไม่ใส่เลย
เออเหรอ
ปราศจากเลยคุณผู้ชมดีมากๆนะคะเนสบอกเลยใครหน้าบางใครโดนทำร้ายมาเยอะใครมีปัญหาอยู่หรือใครแพ้ง่ายใช้ได้นะคะเพราะว่าปราศจากทั้งซิลิโคนพาราเบนแอลกอฮอล์เราไม่ใส่
ครับ
อ่
เลย
โอ้ดีจังเลยอ่ะ
าสบายใจได้
ที่สำคัญอยากเล่า story ของเจ้าของนิดนึง
อ่ะเล่ามา
คือต้องบอกว่าเจ้าของแบรนด์นี้นะคะคุณผู้ชมเขาเป็นแพ้เหมือนเป็นแพ้ภูมิตัวเองอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
มันจะมีปัญหาคือเขาจะใช้อะไรไม่ได้เลยนะคะแล้วหลังๆเนี่ยคือใช้สารเคมีสเตียรอยด์หนักมากจนหน้าบางนะคะแล้วสิวมันก็เห่อะหนักเขาก็เลยคิดค้นตัวนี้วิจัยจนได้ตัวนี้ขึ้นมา
ครับ โอ้
Bela and Claire Soothing Foam Mousse นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอยากให้คุณผู้ชมเปิดใจเพราะอะไร
ครับ ครับ
มีโปรที่คุ้มมากๆคุณผู้ชมตกขวดหนึ่งเนี่ย100 กว่าบาทเอง
ฮะ
นะคะ100 กว่าบาทพี่ก๊อฟ
อุ้ยบอกมาเลย
พูดมาสารสกัดทั่วโลกขนาดนี้นะคะดีขนาดนี้100
ครับ
กว่าบาทแต่มีในรายการนี้นะ
อู้ ไหนไหนไหน
และคุณผู้ชมต้องโทรให้ทัน100 สายแรกเท่านั้นนะคะบอกก่อนปกตินะคะตัวนี้เนี่ย1ขวดอยู่ที่290
ฮะ
บาทถ้าคุณไปซื้อข้างนอกเนี่ย2ขวดแถมอีก1ต้องเป็นเท่าไหร่คะ2ขวดแถมอีก1ก็เป็น3ขวดก็จะตกประมาณเกือบ800แล้วอ่ะ
ครับผม 700 กว่าบาท
ใช่แต่วันนี้นะคะเราให้ในรายการนี้นะคะซื้อ2
ครับ
580 บาทแถมอีก1ขวดฟรี
อุ้ยเหรอ
เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องจ่ายเกือบ800คุณจ่าย580ได้ไป 3ขวดตกขวดหนึ่ง190นิดๆเท่านั้นเอง
ครับ โอ้โหโอ้โห
นะคะแต่ย้ำว่า100สายแรกนะเพราะฉะนั้นใครสนใจรีบกดด่วนๆเบอร์นี้เลยค่ะ094
ค่ะ อืม
949 7449ใครมีปัญหาอยู่กดด่วนๆนะคะ094 949 7449ที่สำคัญนะคะเรามีไลน์นี่เลยค่ะ @bela at นะคะ @ นำหน้าแล้วก็ BELA พิมพ์ไปด่วนเลยหรือสแกน QR code หน้าจอตรง
อืม
ครับ
นี้เรามีส่งฟรีนะมีเก็บเงินปลายทางนะคะแล้วก็
อ๋อ
อืม
ย้ำว่า100สายหมดแล้วหมดเลยนะอ่ะเพราะฉะนั้นใครอยากได้ซื้อ
ค่ะ
2 แถม 1 ในราคาแค่ 580 บาท ด่วนๆเลยนะคะ ล้างหน้าสะอาดมาก ช่วยป้องกันเรื่องของสิวนะคะ
ครับ
เคลียร์สิวรวมถึงการบำรุงที่พร้อมจะเปิดรับ
ค่ะ
เพราะมันไม่มีอะไรอุดตันแล้วอะ
อืม
จริงๆนะพี่ก๊อฟคือมันดีถึงขั้นนั้นเลย
อ๋อ ครับ
แล้ววันนี้นะคะบางคนบอกอุ๊ยเดี๋ยวนะ แต่เมืองไทยเนาะ
อ๋อทำไมอ่ะ
ร้อนเอยฝุ่นเอยควันเอยแบคทีเรียเนี่ยให้ดู อันนี้เปรียบเสมือนฝ้ากระจุดด่างดำหรือแบคทีเรียต่างๆ ที่มันสะสมบนหน้าของคุณ
ครับครับ
นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยตัวโฟมูสตัวนี้คุณผู้ชมนี่เลยแค่1ปั๊มแบบนี้นะ
ฟับ
ให้ดูเกิดอะไรขึ้น
ฮะ
เวลาคุณใช้นะเนื้อของเขาเห็นไหมคะมันมีความนุ่มละมุนเนี่ยเห็นไหม
ฮะ เออนุ่มนุ่มนุ่ม
อุ้ย
นุ่มมากและ
มันดูแบบว่าไม่เสียดสีกับหน้าเราแน่
พี่ ก๊อฟเห็นอะไรปะเห็นไหม
เห็นเฮ้ยมันเฮ้ยมันออกเลยอ่ะ
นี่ออกหมดแล้ว ออกหมดแล้วคุณผู้ชมนี่เห็นปะแค่ประมาณ10
เฮ้ย
วินาทีนี่ไม่ต้องใช้น้ำเลย
เฮ้ย
สะดวกมากเน็ตพูดอย่างนี้เลยพกไปที่ไหนก็ได้แล้วขวดเขาเนี่ยทำมาเพื่อพกพาสะดวก
ครับ
เนื้อมูสที่นุ่มขนาดนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูนะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เช็ดออกปะ
ตกใจนึกว่าให้เลข
นี่พี่ก๊อฟดูค่ะคุณผู้ชมดูค่ะ
ครับ
ให้ดูเทียบกันเลยเห็นไหมเกิดอะไรขึ้น
เออ
มันออกหมดภายในพริบตา นั่นหมายความว่าคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าฝุ่นเอยแบคทีเรีย
เออ
ความอุดตันจะสะอาดไหมเทียบกันให้เห็นชัดๆ เวลาข้างที่ล้างเสร็จเห็นไหมคะ
ครับ
มันจะมีความแบบเนี้ยเห็นไหมมันจะดูสว่างกระจ่างใสขึ้น
ๆอืม ดูแบบสุขภาพดี
เออ
ถูกแล้วดูด้านล่างมันจะยังมีความเห็นไหมดูมอยๆ
เออ
เนาะนิด
แห้งๆ
เออ
นึง
แห้งๆหน่อยจะมีความ
แห้งๆหน่อย
นี่เอาจริงนะ
แห้ง
อ่ะ
ถ้าหากว่าเผอิญไปในตรงไหนเนี่ยแล้วไม่มีน้ำล้างนะ
ค่ะ ใช่
ก็ใช้เช็ดออกได้เลย
ๆ
ง่าย
อ่ะเออ
อืม
เลย
ดีอ่ะ
ถูก อันนี้คือสิ่งที่พี่ก๊อฟพูดถูกต้องเลยคือมันง่ายพกแค่ขวดนี้นะคะโฟมูสตัวนี้ไม่ต้องกลัวการบาดของหน้านะคะ
เออ ครับ เออ
อืม
ต่อผิวของเรา
ครับ
ไม่เป็นการทำร้ายผิวที่สำคัญเนื้อที่นุ่มขนาดนี้มันจะทำให้การเขาเรียกอะไรเหมือนแบบฟินอะ
เออ
ครับ
เวลาล้างไปปุ๊บคุณมีความสุขแล้วมันจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะเหมือน
เหมือน
เออ
คุณใช
สปาหน้าด้วยตัวเอง
่ เหมือนสปาเนี่ยเห็นไหม
ครับ
ในมือเนี่ยให้น้องออนลองดม
อืมโอ้
เห็นปะกลิ่นเป็นยังไง
กลิ่นมันแบบเหมือนสปา
หอม
ใช่
จริงๆมันค่อยๆอ่อนๆเบาๆไม่ได้แบบ
อโรมา
ใช่
เออไม่ได้
อโรม
เออ feel ประ
ฉุกขึ้นมา
า
มาณนั้นนะ
เลยใช
ใช่เมื่อกี้คุณผู้
่
โอ้
ชมแอบไปกดเครื่องคิดเลขมาแล้วบางคนบอกว่าอุ๊ยปกติโปรเนี้ยถ้า3ขวดเนี่ยที่เราให้ไปเนี่ยมันต้อง870นะแต่วันนี้คุณผู้ชมย้ำนะคะ
เออ
ซื้อ2แถม1เหลือแค่580
อุ้ยลดไปเยอะมาก
ตกขวดนึงเหลือ190 ประมาณ 190นิดๆเท่านั้น
สุดยอด ขอโปรอีกทีนะ
แต่เฉพาะในรายการนี้อ่ะย้ำเลยข้างนอก290
ครับ
1ขวด ในรายการนี้นะคะคุณผู้ชมซื้อ2แบบนี้นะ580 บาท แถมฟรีไปอีก1ขวด คุณได้ไปเลยในรายการนี้ซื้อ2แถม1เฉพาะที่นี่100สาย เพราะฉะนั้น add ไปด่วนๆเลยนะคะ @BELA หรือสแกน QR code หรือกดเบอร์ไปได้เลยนะคะ 094 949 7449 ย้ำเบอร์ 094 949 7449 นะคะ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางและตอนนี้
เดี๋ยวนะเขาบอกว่า
ฮะ
เขาบอกเต็มแล้ว
100 สายเต็มแล้ว
เดี๋ยว 100สายหมดแล้วหมดคุณผู้ชม
เพิ่ม เพิ่มได้ไหมไหนๆก็
เพิ่มหน่อยเถอะ
ในช่วงนี้ฝุ่นก็
คือวันนี้
ใช
ใช่ไห
เยอะ
่
มฝุ่นก็เยอะ
เนี่ยมลภาวะ PM 2.5 เรา
เออ
ค่ะ
จะต้องแบบให้คุณผู้ชมได้ดูแล
เอานั่น เนทเพิ่มมาเถอะ
แล้วพี่ก๊อฟคิดดูถ้าพี่ก๊อฟไม่ขอนี่ดูสายตาอ้อนวอนมาก
เนทเพิ่มเถอะ
เออ
อะเอางี้ให้ละกัน
เออก็เท่านั้นแหละ
ให้พี่ก๊อฟอยากได้เท่าไหร่เดี๋ยวถามท่านเจ้าของให้ก่อนอยากได้กี่สายอยากได้
ฮะ ให้เท่าไหร่ดีกว่าให้เท่าไหร่ดีกว่า
<laughs> ให้เท่าไหร่ดีคะ เจ้าของ
อีกหนึ่งสาย
มาด้วยให้อีก 100
อ๋อ100สายเอาเร็วๆคุณผู้ชมรีบโทรเร็ว
โอ้ รีบกดด่วน
เร็ว
100 สายสุดท้ายอันนี้คือไม่ได้แล้วนะ
ครับ
เพราะว่าโปรโมชั่นนี้ปกติไม่มีราคานี้นะคะคุณผู้ชมย้ำเลยซื้อ
ครับ
2 นะคะ แถมอีก1ฟรีในราคาแค่ 580 นะคะ 0949497449 0949497449 ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ
ครับ
หรือไลน์ไปได้เลยที่ @BELA นะคะ หรือนี่ QR code คุณผู้ชมด่วนๆเลยรีบสแกนด่วนๆนะคะ แล้วบอกเลยว่าอยากได้รับสิทธิ์นี้เน็ตย้ำเลยพี่ก๊อฟ
ฮะ ครับ
ถ้าพี่ก๊อฟใช้พี่ก๊อฟจะมาบอกเน็ตเลยว่าเน็ตขอบคุณจริงๆ
อืม
จริงปะเนี่ย
จริง
งั้นเดี๋ยวก็แกล้งลืมไปสักขวดหนึ่ง
อ่ะ นั่นแน่ดีมากๆค่ะ
เอา 0949497449โทรมาเร็วๆ
ค่ะ
ด่วนเลยค่ะ
เขาเพิ่มสายให้แล้ว
นะ อีก 100 สายเท่านั้นนะคะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณเนสมากๆเลยค่
ค่ะ 100 เท่านั้นนะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณพี่ก๊อฟ